สวัสดีครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง บ้านแบบเดิมๆ กับบ้านที่ปรับปรุงใหม่นะครับ ว่าเป็นจั่งใดก่อนทำกับหลังทำนะครับ นี่ก็คือแบบ กำลังจะปรับปรุงนะ กำลังจะรีโนเวตใหม่
เจอไหมพี่น้อง
เอาออกหมดนะครับ มันเก่าแล้วนะครับก็เลย อั่น รีโนเวตใหม่ เฮ็ดขายครับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อมาได้เด้อ ซื้อได้ซื้อได้ ขาย ปรับปรุงไว้ขาย มันจะเป็นห้องครัว ครัว ครัวน้อย เนาะ ทาสีใหม่ ทำใหม่เบิดเลย ฝ้าก็สีใหม่ ครัวก็ใหม่ครับ ครัวก็รื้อ รื้อใหม่ ทำใหม่ เก่าละ รื้อทำใหม่ครับ มาเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจอยากซื้อบ้านอยู่ภูเก็ตก็ได้ บ่ได้เจอกันนานนานนะครับบ่ได้ทำคลิปเป็นเป็นปีแล้วเนาะ แต่มื้อนี้คิดอยาก อยากเฮ็ดอยากเริ่มต้นจากมื้อนี้แหละพี่น้อง <laughs> ถือโอกาสเริ่มต้นอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ว่าแต่ละมื้อไปถึงใดละ บ่รู้สิถ่ายหยังพี่น้องย้านพี่น้องบ่มัก ครับ สร้างเพิ่นกับหัวเขามามื้อนี้นะครับ มันชั้นสามเนาะ ชั้นสาม ทำพื้นใหม่ เพดานใหม่ครับ เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ผ้าม่านใหม่ ห้องน้ำใหม่ เริ่มรื้อแล้วนะครับ ชักโครกอิหยังก็เอาออกเบิดละมื้อนี้พรุ่งนี้เอาออกเบิดครับ ดีไซน์ใหม่ พี่น้องคอยเบิ่งว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบใด มันก็จะทาสีใหม่ ครับ อันนี้ชั้นสาม บ่แม่นบ้านผมนะครับ <laughs> บ้านเจ้านาย บ้านที่ผมอยู่นี่แหละ พี่น้อง วิวทะเลสวยสวย ไผรู้จักเศรษฐีก็มาซื้อเด้อ เจ้านายผมขาย ปรับปรุงใหม่ เฮ็ดให้ใหม่ ขายบ่แพง ขาย ขายถูกถูก ครับ อันนี้ชั้นสาม ชั้นสามมีสองห้องครับ ห้องนี้แหละ ครับห้องนี้ สองห้องนะครับ พี่น้องไปเบิ่งกัน จะเป็นห้องพระ เก็บของ รื้อออกไหมครับ ทำใหม่ รีโนเวทใหม่ มันพี่น้องสิออกมาเป็นจั่งใด พื้นมันพังแล้วเนาะ ก็สิว่าเฮ็ดใหม่เนาะ ผ้าม่านมันก็บ่งามแล้วเนาะ มันก็ สิบกว่าปีแล้วเนาะ ต้องเฮ็ดใหม่ครับ อืม นี่ก็รื้อออกแล้วครับ พวกนี้อ่างล้างหน้าก็รื้อออกถิ้มนะครับ เอาถิ้มออกถิ้มครับ ชั้นสามมีสองห้องแค่นี้แหละครับ นี่ก็เปลี่ยนใหม่ มันเก่าแล้วมันโอนแฟชั่นละ จะไปดูห้อง นี้นะ นี่ก็สิเป็นห้องครัวเนาะ อันนี้ชั้นสองเนาะ นี่เป็นห้องน้ำ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เด้อ ชักโครกเอาออก อันนี้ก็ทำใหม่ห้องอาหาร ถ่ายไว้หลังทำกับก่อนทำกันนะพี่
โอเคโอเคถ่ายไปก่อนเลย
<laughs> ครับถ่ายไว้เลยว่ามันสวยไหมอ่ะ
อุปกรณ์ไปหลังเลยจะได้เก็บไว้ดูตอนที่ทำเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่เพนดู <laughs> ว่าเป็นยังไงความแตกต่าง ผมจะลง YouTube ด้วย ถ้าใครสนใจติดต่อรีโนเวทบ้านติดต่อพี่ได้เลยนะเนี่ย ราคาไม่แพง เพื่อนท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อ ค่าบ่แพง ถูกๆว่าซั่นเพิ่นว่า ครับ นี่ชั้นสองครับมันจะรื้อออกหมด ห้องน้ำนี่ก็จะรื้อออก กำลัง ครับ ชั้นสองชั้นสองก็มีสองห้องนอนเหมือนกันครับ สองห้องนอน นี่ห้องติดสระว่ายน้ำ ก็สิรื้อออกเบิด อืมนี่ก็รื้อออกเบิดครับทำใหม่ โคเก่าออกแล้ว อ๋อลอกออกใหม่ใช่ไหมพี่ อืม บ้านนี่ก็เฮ็ดใหม่เด้อครับ รื้อถิ้ม เบิ่งคอยเบิ่งติดตามเด้อพี่น้องติดตามในแต่ละมื้อว่ามันสิเป็นจั่งใดเด้อได้ถึงใดแล้วเด้อ นะครับอืม เนี่ยคงเอาถิ้มเบิดนะครับ เก่าแล้วครับ บ้านหลังนี้สามงานหกตารางวานะครับแต่ว่าสร้างเต็มพื้นที่หมดเลย ซอยนี้ก็จะมีแค่บ้านสามหลังแค่นั้นครับหนึ่งสองนี่ก็บ้านเจ้าของอัน Illusion ครับบาร์อยู่ในซอยบางลา ที่ใหญ่ๆดังๆอันนี้บ้านเจ้าของตึกใบหยกครับถัดไปนั้นเป็นมาซื้อใหม่ ก็ที่นั่นก็คอนโด บ้านหลังนี้ ครับมันเจ้านายผมนี่แหละ จืด ทางนี้ขอบทางนี้ก็สิติดกับ ต้นไม้ อืมสิกับสวนต้นไม้ครับ อืมนี่แหละ สระว่ายน้ำปิดไว้นะครับมันสกปรกจะจะจะปูใหม่ครับจะปูพื้น ห้องน้ำใหม่เด้อพี่น้อง อืมชั้นหนึ่งก็สิมีอันนี้ก็ลงไปมันเชื่อมต่อกันได้เบิดครับ เชื่อมต่อลงไปได้หมดเลย อืมนี่ก็เป็นชั้นนี้นี่ติดถนนเนี่ย ทางออกทางเข้าสี่ทางครับพี่น้อง ทางเข้าสี่ทาง อืมมานี่ ห้องนี้ก็เปลี่ยนใหม่เบิดครับ เปลี่ยนใหม่ทำสีใหม่ สีมันก็เริ่ม มันก็งามอยู่นั่นล่ะแต่ว่าอั่น อยากเฮ็ดใหม่ครับเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนใหม่เบิดครับ เนาะ นี่ก็สิมีบ่อปลา ปลาคาร์ฟ มีน้ำตกอยู่นี่ อืม บ่อปลาคาร์ฟบ่สวนนี่จัดใหม่เด้อพี่น้อง เพิ่นสิจัดใหม่ มีบ่อปลาคาร์ฟ ครับ อืม มันสิมีน้ำตกสงสัยจัดสวนใหม่รอบบ้านนะครับ ปรับให้มัน สวยงามหั้นล่ะเนาะ เพราะมันเก่าไปแล้วเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เก่าแล้วเนาะจั่งโคมไฟจั่งซี้มันสิหลุดออกแล้วนี่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนออกใหม่ นี่ก็สิเป็นออฟฟิศเนาะ นี่ก็สิเป็น นี่ละหม้องที่ผ่านมานั่นแหละ สองสามห้องนั่นแหละ นี่สิเป็นฟิตเนส เป็นห้องน้ำส่วนรวม อีกห้องหนึ่ง นี่ก็จะรื้อใหม่ รีโนเวตปรับปรุงสไตล์ใหม่อะเนาะ ไปเราไปเบิ่งชั้นใต้ดินกันบัดเอ้ยอย่าเพิ่ง มันสิมีอีกหม้องหนึ่งหม้องนี้ก็สิรื้อสวนนี่เฮ็ดใหม่เบิดครับ ปรับปรุงใหม่เบิด ตรงนั้นก็สิเฮ็ดเป็นห้องซาวน่า รื้อออกใหม่เบิดต้นบักหุ่งเห็นบ่แต่กี้ต้นบักหุ่งอยู่นี่เนาะผู้ใดเคยเบิ่งคลิปบ่าวยาสมัยก่อนก่อนก็คงสิจำได้นะครับ ตรงนี้เนาะ ที่มีต้นบักหุ่งที่ผมเคยมาตำบักหุ่งกินอยู่หม้องนี้เนาะ ครับ อืมตรงนี้ แต่มีอีกห้องหนึ่ง
ไหวนี้นะครับ 好多。
ห้อง นี่ก็สิเปลี่ยนทีวี เปลี่ยนอะไรทุกอย่าง เปลี่ยนผ้าม่านเปลี่ยนสี เฟอร์นิเจอร์ใหม่เอาออกเบิดเนาะ อืม เก่าแล้ว ออกแล้วพี่น้อง สโครกเห็นแต่รูจงโปง พู้นปลวกก็มีบัดนี้ก็ต้องเลยรื้อออกบัดนี้พี่น้อง มันเป็นมันบ่แม่นเชิงปลวกดอกคล้ายๆปลวกนั่นล่ะนี่คือสิคือจั่งปลวกจั่งซี้ อือเพิ่นก็สิรื้อออกเบิดเนาะ พี่เพน พี่เพนดูคลิปนี้นะ ดูบ้านพี่นะ ครับจะเป็นอย่างนี้เนาะ เพิ่นก็ปูพื้นเพิ่นก็เอา อันไม้ปูรองอย่างดีเพิ่นเด้อเพิ่นสิทาสีใหม่เนาะพี่น้อง ลงทุนหลายอยู่เด้อนี่เด้อ นี่สิเป็นอยู่ข้างล่างสิมีสี่ห้องเนาะพี่น้องห้ากับห้องแม่บ้านอีกห้องหนึ่งเนาะ อืม มีทั้งเบิดสิบ สิบสองห้องเด้อพี่น้องบ้านหลังนี้ สองห้อง อืม มันปูทำใหม่เบิดเนาะ สิเป็นห้องออกไปก็สิเป็นเดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่ง อืมแต่กี้มันบ่เป็นจั่งซี้เดะพี่น้องเทิงๆนี้มันสิเป็น ไม้คือจั่งจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามันอันน้ำมันรั่วมันก็เลยพังก็เลยอั่น เลยเปลี่ยนใหม่เป็นเหล็กมาไว้ซื่อ เออ นี่แหละมันก็เป็นจั่งซี้ ก็ลึงรื้อออกเบิดซุหม้องเลยครับ เอ๊ะโอ้ยเปิดยากแท้วะ เข้ามาข้างหลังห้องก็จะเป็นแบบนี้ครับ อืมมีฮอดต้นอิหยังก็บ้านเราเขาเอิ้นอิหยังเกาะนี่ ไผรู้คอมเมนต์มาบอกแหน่ มันชื่อผักอิหยังนี่ กินได้บ่ นี่แหละมันกำลังขึ้น